อุทัยธานี สองโจรแสบย่องดึก งัดตู้น้ำมันหยอดเหรียญได้เงินไปพันกว่าบาท หลังขับรถจักรยานยนต์หายไป เมื่อเวลา 17 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังที่ทำการกลุ่มเกษตรกรทำไร่น้ำรอบ หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำรอบ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี หลังภาพวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้จากชาย2คน ใช้รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ ขับขี่มาก่อเหตุงัดตู้ในช่วงกลางดึกของเมื่อวานที่ผ่านมา แล้วได้เงินหลบหนีไป โดยนางธนรัตน์อายุ 46 ปี ได้เปิดเผยให้กับผู้สื่อข่าวว่าตนเองทำงานเป็นคนดูแลอยู่ที่ทำการกลุ่มเกษตรกรอยู่ที่เกิดเหตุ บริเวณด้านหน้าจะมีตู้น้ำมันหยอดเหรียญให้กับประชาชนที่สัญจรไปมา ซึ่งอยู่ใกล้กับถนนเส้นลานสักน้ำรอบ โดยทุกๆวันตนเองจะเดินทางมาทำงานในช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็น พอตกดึกก็จะไม่มีคนเฝ้าและดูแล ล่าสุดมาช่วงเช้าของวันนี้เจ้าของปั๊มน้ำมันตู้หยอดเหรียญมาที่ตู้น้ำมันได้มองไปที่ประตูตู้หยอดเหรียญเห็นว่าแม่กุญแจตู้มีรอยถูกงัด จึงได้ไปเปิดภาพกล้องวงจรปิดดู เนื่องจากบริเวณนั้นได้มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่มุมสูงด้านบน ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ว่ามีคนร้ายเป็นชายไม่ทราบชื่อ2คน ได้ใช้อุปกรณ์มีดและกรรไกรตัดเหล็กมางัดตู้น้ำมันหยอดเหรียญในช่วงกลางดึก เวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆ โดยใช้รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน ได้ขับมาจอดข้างที่เกิดเหตุ แล้วลงมือก่อเหตุ โดยใช้เวลาก่อเหตุประมาณ 10 นาทีค่ะ ได้เงินไปพันกว่าบาท หลังจากก่อเหตุเสร็จ ก็ได้ใช้รถจักรยานยนต์ ซ้อนกันหายหนีไป ทั้งนี้ทางเจ้าของตู้ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญได้เดินทางไปแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรลานสักไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ เพื่อหาผู้กระทำผิดที่แท้จริงมารับผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะพี่อันนี้รอยมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ร้ายขับมาใช่ไหม อืม
พอดีเมื่อเช้าเจ้าของปั๊มเขาผ่านไป เขาบอกว่าเขากลับไปบ้านเขาบอกพ่อเขาว่าตู้น้ำมันน่ะโดนงัด เลยพ่อเขาก็เลยมาให้เปิดกล้องให้ดู ว่าตู้ลองดูซิว่าช่วงไหนที่ตู้น้ำมันโดนงัด คือมาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ตัดเหล็กกับมีด คือมาตัดกุญแจ
ค่ะ
แล้วก็งัดได้ตังไปประมาณ1,000 กว่าบาทที่ก่อเหตุก็ประมาณอยู่10 กว่านาทีค่ะ
เขามากันกี่คนครับ
2 คนค่ะ
ลักษณะเขาแต่งตัวยังไงครับพี่
ก็คืออีกคนนึงไม่ได้คุมหน้า อีกคนนึงคุมหน้าค่ะ
ค่ะพี่คะทางนี้อยากจะฝากอะไรถึงโจรไหมคะพี่
คือเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี ก็หากินก็ลำบากอยู่แล้ว ข้าวของก็แพง คืออย่ามาแบบประมาณอย่ามาทำอะไรแบบนี้ค่ะ
news24 ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน